Yahoo! Good morning, class. I'm Teacher Alice, your English teacher. Today we're going to learn about reading sign, part 1 ค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องของ reading sign นะคะ เนื่องจากมันมีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะคะ ครูก็เลยแบ่งออกเป็น 2 part นะคะ วันนี้เราจะเรียนกัน part ที่ 1 ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ In this unit, we're going to study three types of signs. 1. Compulsory signs. 2. Warning signs. And the last one, information signs. ค่ะสำหรับ unit นี้นะคะ เราก็จะเรียนป้ายหรือว่าสัญลักษณ์ทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ก็จะมี 1 compulsory signs 2 warning signs และ 3 information signs เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าป้ายแต่ละประเภทแต่ละสัญลักษณ์นั้นมีความหมายยังไงค่ะ Number 1, compulsory sign. Compulsory sign tell you what you must or must not do. They usually red and white or blue and white. Traffic sign are compulsory sign as well. ค่ะสำหรับ compulsory sign นะคะคำว่า compulsory แปลว่าภาคบังคับค่ะ ป้ายประเภทนี้ก็คือเป็นป้ายบังคับนะคะ จะบอกสิ่งที่เรานะคะต้องทำแล้วก็ต้องไม่ทำนะคะ ปกติแล้วนะคะ มันก็จะเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวนะคะ หรือจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ ป้ายจราจรก็ถือเป็นหนึ่งป้ายของ compulsory sign เช่นกันนะคะ Number 2, warning signs. Warning signs is a type of sign that used to alert highway, street, or road user to unexpected or dangerous conditions ahead. Warning นะคะ มันแปลว่าการเตือนค่ะ Warning signs ก็เลยแปลว่าป้ายเตือนค่ะ ป้ายเตือนพวกนี้นะคะ มันจะบอกสัญลักษณ์หรือป้ายนะคะสำหรับผู้ใช้ถนนนะคะ ให้ระวังนะคะว่ามันจะมีอันตรายอยู่ข้างหน้านะคะ ป้ายดังกล่าวนะคะ นักเรียนก็จะเห็นอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นป้ายเตือนนั่นเองนะคะ ว่าข้างหน้าอาจจะเป็นโรงเรียน ข้างหน้าอาจจะเป็นทางลาดชัน หรือว่าข้างหน้าอาจจะมีการก่อสร้างอยู่นะคะ The last one is information sign. Information sign tell important or useful information and messages to member of the public. ค่ะคำว่า information นะคะแปลว่าข้อมูลข่าวสารนะคะ ป้ายประเภทนี้ก็คือเป็นป้ายบอกข้อมูลข่าวสารนั่นเองค่ะ จะบอกข้อความนะคะ หรือว่าข้อมูลที่สำคัญและเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับผู้พบเห็นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นป้ายพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นป้าย tourist information นะคะ บนท้องถนนหรือว่าป้ายบอกทางไป airport หรือว่าป้ายห้องน้ำที่เราเห็นในห้าง หรือว่าป้ายทางออกฉุกเฉินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ Okay, that's it for today. I hope you guys remember all three types of sign that we have learned today. ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ป้ายของประเภททั้ง 3 ประเภทนะคะครูหวังว่านักเรียนจะจำได้นะคะ But for make sure that you guys understand completely all the things that we have learned today, I'm going to ask you a question. One, how many types of sign do we have learned today? Okay, and the answer is there are three types of sign. And do you guys remember what is it? Number one, compulsory sign. And number two, yes, warning signs. And the last one, information sign. Very good. If you guys remember all three types of sign, I think you might get ready for the next exercise. ค่ะ ก็รีวิวกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับป้ายนะคะ3ประเภทนะคะครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเด็กๆจะจำกันได้นะคะ มีอยู่ 3 ประเภทเท่านั้นเองค่ะที่เราเรียนกันในบทเรียนของเรานะคะ 1 compulsory sign นะคะ 2 warning sign นะคะ แล้วก็ 3 information sign นะคะ โอเค เราไปดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ที่เราจะทำไปพร้อมๆกันค่ะ This exercise I took it from your English exercise grade 6 book 1 page 31 exercise 8 สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะครูก็นำมาจาก English exercise ของเรานั่นเองค่ะ หน้าที่ 31 นะคะ exercise ที่ 8 นะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะทำไปด้วยกันเลยก็ได้ค่ะ โอเค shall we start? Exercise 8 Match the following signs with the word which explain them. ก็แปลว่านะคะให้นักเรียนนะคะจับคู่นะคะ ป้ายกับคำพูดที่ explain ก็คืออธิบายป้ายพวกนั้นนะคะ เวลาครูทำนะคะ อันนี้เป็นทริคนะคะครูจะเริ่มที่ครูจะอ่านคำอธิบายก่อนนะคะ แล้วค่อยไปจับคู่กับตัวภาพนะคะ มันจะง่ายกว่านะคะ หรือนักเรียนจะทำเอาจากภาพไปจับคู่กับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะสะดวกนะคะ แต่นี่ครูบอกทริคสำหรับคุณครูที่ครูรู้สึกง่ายนะคะ นักเรียนสามารถ pause ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปทำแล้วค่อยมาฟังเฉลยทีหลัง หรือนักเรียนจะทำไปพร้อมๆกับครูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคนะคะ A beware of the dog คำว่า beware แปลว่าให้ระวังนะคะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะไปอยู่ที่ข้อ 10 ต่อไปนะคะ B do not take a photo อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ ก็ต้องเป็นข้อที่ number 4 ต่อไป part C นะคะ toilet อันนี้ก็แน่นอนค่ะ เราใช้คำว่า may I go to the toilet บ่อยมากเลยใช่ไหมคะ เวลาอยู่ในห้อง เวลาเด็กๆ จะขออนุญาตคุณครูไปห้องน้ำใช่ไหมคะ toilet ก็คือห้องน้ำก็เป็นข้อ 9 นะคะ number 9 แล้วก็ food and drink ข้อ D นะคะ food and drink ก็เป็น number 6 ค่ะ ต่อไป Emergency exit คำว่า emergency แปลว่าฉุกเฉินนะคะ มันก็หมายความว่าเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ อันนี้เราเพิ่งเรียนไปเองใช่ไหมคะว่ามันเป็น information sign ข้อที่ 2 number 2 นะคะ ต่อไปข้อ F bus stop อันนี้ก็เป็น information sign เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ก็เป็นข้อที่ 3 number 3 and number G no smoking อันนี้เป็นป้าย warning sign ป้ายเตือนนะคะว่าไม่ให้สูบบุหรี่ ก็น่าจะเป็นข้อที่ number 1 เป็น G นะคะสำหรับข้อ H นะคะ first aid ก็คือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก็น่าจะไปตกที่ข้อ 8 number 8 โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็น information sign เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ข้อ I นะคะ switch mobile off mobile อันนี้มาจากคำว่า mobile phones นะคะละคำว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ จะมีทั้ง mobile phone cell phone หรือสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือให้ปิด switch off แปลว่าปิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปตกที่ข้อ 7 number 7 อันนี้ก็เป็นป้ายเตือน warning sign เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะเห็นในสถานที่ที่อาจจะเป็นห้องสอบหรือว่าห้องเรียนนะคะ ที่ไม่ให้นำโทรศัพท์ให้ปิดโทรศัพท์ค่ะไม่ใช่ให้นำโทรศัพท์ให้ปิดโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ keep tidy ก็คือให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย หรือว่าให้ทิ้งลงขยะให้เป็นที่นั่นเองคำว่า tidy นะคะ อันนี้ก็เป็นข้อที่ 5 number 5 นะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัด ต่อไปนะคะ เราก็จะไปลองดูอีกหนึ่งอันค่ะ เป็น exercise ที่ Here's another exercise for you guys. I took it from English exercise grade 6 book 1 page 33 exercise 10 ค่ะ ก็เป็น exercise อีกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูนำมาให้นักเรียนนะคะ ก็หยิบมาจากเล่มนี้เลยค่ะ Eng X นะคะ book 1 นะคะ เพจ33 หน้า 33 นะคะ ก็อันนี้จะเป็น here's the original ones อันนี้จะเป็นต้นแบบนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แต่เวลาทำแบบฝึกหัดครูก็ทำให้มันดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ โอเค let's go. Exercise 10. Match the following signs with the words which explain them. อันนี้นะคะก็เหมือนโจทย์เมื่อครั้งที่แล้วเลยนะคะ ก็คือให้จับคู่ชูชื่อนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าป้ายใน exercise ที่ 10 นี้ ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เป็น compulsory sign นะคะ เป็นป้ายบังคับนั่นเอง จะเห็นว่ามันเป็นป้ายจราจรทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ โอเค ก็ไปดูกันนะคะ ครูก็จะเริ่มทำจากฝั่ง A ถึง J เหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนสามารถ pause ตรงนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็ลองไปทำเองก่อนก็ได้นะคะ หรือจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเค A no overtaking no overtake ก็คือไม่ให้แซงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น number 7 ต่อไป B no entry ก็ไม่ให้เข้านั่นเอง ก็น่าจะเป็น number 8 แล้วก็ no U-turn โอ้ยนี่ตรงตัวเลยค่ะ number 3 no parking parking ก็คือไม่ให้จอดนั่นเองก็เป็น number 9 close to bike or tricycle bicycle เรารู้จักแล้ว tricycle ก็รถ3ล้อหรือว่ารถ3ล้อเคยเห็นไหมคะ ก็จะเป็นไม่ให้เข้านั่นเอง ก็อันนี้อาจจะเป็นพวกทางด่วนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ bicycle คือรถ2ล้อ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานก็ดี มอเตอร์ไซค์ก็ดี อันนี้ก็ไม่ให้เข้านะคะ เราจะพบเห็นป้ายพวกนี้สำหรับทางขึ้นทางด่วน อาจจะเป็น highway tollway อะไรพวกนี้นะคะ ต่อไปข้อน่าจะเป็นข้อ E ถูกต้อง แล้วก็ข้อ F นะคะ traffic light เป็นป้ายจราจรก็เป็นข้อ number 6 แล้วก็ maximum speed limit คำว่า maximum ก็คือสูงสุดนะคะ ก็คือป้ายนี้เป็นป้ายจำกัดความเร็วนั่นเอง เป็น number 5 แล้วก็ H slippery road อันนี้เป็นป้ายเตือนนะคะ ว่าถนนมัน slippery ก็คือมันลื่น ก็เป็น number 2 แล้วก็ I เป็น approaching narrow bridge approaching ก็คือมันกำลังเข้าสู่ทาง narrow ก็คือทางแคบ เพราะฉะนั้นก็เตือนนะคะว่าทางมันจะแคบ เพราะฉะนั้นเป็นข้อ number 4 แล้วก็สุดท้ายนะคะ intersection อันนี้ง่ายมากเลยคือเป็นทางแยก ก็เป็น number 10 โอเค that's it for exercise 10 ครูก็หวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะ มันไม่ยากเลยเนาะ โอเค ต่อไป Finally, after we finish all the lesson and the exercise, I've also got live worksheet for you guys. First, just click at the link or you just scan QR code over here. ค่ะ หลังจากที่เราจบบทเรียนนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดที่เราได้ทำไปพร้อมกันนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัด Live Worksheet ให้นักเรียนได้ทำด้วยนะคะ นักเรียนเพียงแค่กดค่ะ ลิงก์เข้าไปนะคะ ที่ลิงก์คุณครูแนบเอาไว้ให้แล้วนะคะ หรือง่ายยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นักเรียนสแกน QR code ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ แต่ QR code อันนี้กับ QR code ที่นักเรียนต้องตามสะสมนะคะ คนละอันกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น worksheet นะคะ So the worksheet that you guys click or scan, it look like this one. ค่ะสำหรับ worksheet นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ Okay, first of all, you guys just click at the box. When you click at the box, it's going to present you a choice A, B or C. You guys just choose the best answer. ค่ะสำหรับวิธีทำก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ให้นักเรียนกดไปที่กล่องตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะปรากฏ choice ให้นักเรียนนะคะ A B หรือ C นะคะ นักเรียนก็เลือกอันที่มันถูกต้องที่สุดนะคะ And then when you finish, just click at the bottom over here, finish. เมื่อนักเรียนทำเสร็จทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ นักเรียนก็กดตรงข้างล่างนะคะ ตรงคำว่า finish ตรงนี้นะคะ And then going to click at the check my answer over here. จากนั้นนะคะ เครื่องก็จะถามเรานะคะว่าให้เราทำอะไรต่อไปนะคะ ให้นักเรียนคลิกตรงคำว่า check my answer นะคะ And finally, you got a score over here, and then you take a picture or capture the screen and send it back to the platform. ค่ะ เมื่อนักเรียนทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็จะประมวลผลให้เลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปคะแนนของนักเรียนหรือนักเรียนจะแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วก็ส่งกลับมาที่แพลตฟอร์มของโรงเรียนได้เลยนะคะ ตามวันและเวลาที่เรากำหนดนะคะ But you can do as many as you want until you get the score that you please. นักเรียนนะคะสามารถทำไปกี่ครั้งก็ได้นะคะ จนกว่านักเรียนจะได้คะแนนที่นักเรียนพอใจนะคะ ถึงจะแคปหน้าจอหรือว่าถ่ายรูปส่งกลับมาก็ได้นะคะ That's it for today. I hope you guys have fun learning my clip and do the exercise. So, before I go, don't forget when you go out, wear your mask and wash your hand. Stay safe and see you next time. Bye bye.